เห็นมองเห็นหมาเขาก็เลยไม่กล้า ดีใจหลาย ดีใจอีฝอยเนี่ยมันมาเที่ยวเล่นๆข้างนอกเด้นี่ มาถึงไกลมาหาไว้ค่ะนี่ อยู่ข้างหน้าไว้แล้วไว้แล้วไว้แล้วอยู่ข้างหน้าเพิ่น เห็นเพิ่น ดีใจ เรียนให้ค่ะ โอ้มาจาก สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่านะคะ วันนี้รจนาไปรับอ๋อมแอ๋มกับอังเปามาจากโรงเรียนค่ะ เด็กๆหยุดหลายวันค่ะ พี่นายก็ไปนอน นาดงหนองมะกอกนะคะ ไปไถนาของพ่ออ๋อมแอ๋มนะคะ เพราะว่ามีอยู่3 ไร่ก็น่าจะทำนาหว่านข้าวค่ะ ก็พากันไปนอนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะเก็บของก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรมาเนี่ยซื้อพริกมา จะมาปลูกใกล้ๆตรงนี้ข้างหลังครัว
โวยวายหมดแล้ว
ใส่ละอีกหน่อยนึงจะใส่ ซื้อพริกมา ว้าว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 ว้า
ว้าว มาค่ะมากินด้วยกัน
ว ของโปรด
มักแห้งทุเรียน
มักแห้งวะสัน อังสุมาลี
กินแล้วค่ะ
สวัสดียังคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้อังเปาเก็บของก่อนค่ะ วันนี้รจนาไม่ได้ทำกับข้าวหรอกค่ะเพราะว่า รจนามีแกงเทโพค่ะนี่ผักบุ้งวันนั้นไปไถนา ทางฝั่งกระท่อมอาจารย์คิงนะคะก็เลยเก็บผักบุ้งมาแล้วก็เมื่อเช้ารจนาก็เลยแกงเทโพค่ะนี่ ก็มีกับข้าวเย็นแล้ว โอ้เสียงเพลงในหมู่บ้าน เหมือนมันจะมีงานเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าพรรษาค่ะ เขาทำเป็นกองอะไรเขาเรียกกองพระป่าหรือกฐิน <laughs> เรียรายทำบุญกองพระป่ากองกฐิน <laughs> อันนี้เขียวๆนี่ไม่ใช่ข้าวนะคะเป็นหญ้า ของรจนาข้างหน้านี่ก็ยังไม่ได้หว่านเลยค่ะมัน เป็นตมค่ะ น้ำมันเยอะค่ะฝนมันตก ตะวันใกล้ตกดินแล้ว ต้น เนี่ยค่ะ ต้นมะรุมมันสูงแล้ว เดี๋ยวรจนาจะเอา กิ่ง กรรไกรตัดกิ่งมาตัดให้มันต่ำ มันจะได้แตกยอดออก จะได้เก็บยอดกิ่ง เนี่ยผานไถเขาเอามาว่างไว้นี่เบิ่งเขาเอาล้อรถมาครอบไว้
<laughs> อ๋อป้องกันบ่
ใช่ เราก็ต้อง โอ๊ย ต้นมันใหญ่เติบแล้วเด้เนี่ย ต้องตัดยอดมันลง โอ๊ย มันสิหักบ่ล่ะเนี่ย ย่านหักแท้ ถ้าหักนี่แย่เลย อุ๊ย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 
มาให้หนูตัดบ่
มันจะหักหั้นแหล้วอ๋อมเฮาโน้มลงมาน่ะ
อันใดเอาอันใด
พูดแล้ว
ยอดยอดเลยบ่
อ้อ
เอามาว่าอันใดลองเบิ่ง
โน้มไปทางใดดีวะ เสยมุมใส่
<laughs> อยู่ๆป้าก็สูงขึ้น
บ่ให้มันสูง
อุ้ยน่ะแม่เอ้ย
เป็นนี่เหรอวะเห็นไหม
อืม
อันตรายจัง
บักดื้อมันสอหลอแสแลอยากเข้ากล้องอีกละ
ซื้อรอเซเลนะดื้อนะ ใครว่าดื้อวะ
บักคะดื้อ
พี่ออมว่าดื้อเซลอเซเลวะ
บักคะดื้อ
นี่ค่ะ ได้มาลุมมาไว้แกง โอ้มาไว้ลวกด้วยค่ะ เอาไว้ต้มจิ้ม เรียกเด็กๆกินข้าวดีกว่า ข้างในก็คือสิม่วนแท้เนาะเปิดเพลงตึงๆต่างๆหิวข้าวยังเนี่ย
หิวแล้ว
โอเค อังเปา อ้าว กินข้าวกัน
อ้าว เป็นไดล่ะอ้าวคือได้อ้าว
จักยังวะนอน
เล่นเกมแต่งบ้านอยู่
สวนแตงแห่งเมืองจันทร์ โอ้ตึงตึง
ว้าว
ตึงมวนแถเนาะให้บาทนี้เนาะ เสียงดนตรีนี่เนาะขอข้าวแค่อันนี้ของใคร
เย่
อ๋อมแอมกินหมดไหม
ไม่หมด
อ่ะก็สั่งอาจารย์เปามาอีกใบหนึ่งลูก อ่ะ โอเค thank you
มาค่ะมากินข้าวด้วยกัน
ข้าวติดปากค่ะ
ผู้บ่าวก่อนเนาะ
<laughs> มาจ้า <laughs> อยู่กัน3คนนี่แหละค่ะ ไก่ทอดแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกป่นเห็ด
ปนเห็ด
ซุปเห็ดหรือป่นเห็ดนี่แหละ
มันขมบ่
บ่ขม
บ่ขมบ่ บ่ขมก็บ่กินคือเก่า
มาจ้ะกินข้าวนำกัน อ้าม
อืม
เคยกินบ่แกงเทโพอ่ะบ่เคยเหรอ
ไม่รู้แต่ว่า
อ้าวอยู่โรงเรียนเขาบ่เคยแกงบ่มันเป็นเมนูที่ ประหยัดนะเฮ็ดง่ายเพราะว่ามีผักบุ้ง
หอมกะทิอ่ะ
ใช่
อร่อยด้วย
หอมกะทิ อันนี้ ป่นเห็ดผักก็มีเดอยู่ในกระปุกสีฟ้า กระปุกฟ้าสีเขียว
กินอันนี้ดีกว่า
กรอบ
ผักดอง
ๆกิมจิประเทศไทย
อืม อร่อยมาก
มาจ้า กินข้าวด้วยกันกับรจนาแล้วก็เด็กๆค่ะ
เย้
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ
อร่อยมากอุ้ย
อังเปาไปอาบน้ำแล้ว ออมแอม สัมภาษณ์หน่อย ได้ค่ะว่าไปแข่ง <laughs> แข่งแลนได้ที่หนึ่งกับที่สอง
มันเป็นวิ่งพาดมันอยู่กับคนอื่นด้วยไม่ได้อยู่ที่หนึ่ง
อ่ะแล้ว4 คูณ 100เอ้ย4 คูณ 100 คูณ 4อ่ะวิ่งผลัดแต่ว่า
4 คูณ 100ก็วิ่งผลัด4 คูณ 400ก็วิ่งผลัด
อ่ะวิ่งผลัดหมดเลยเหรอ
ใช่ ไม่หนูไม่กล้าออกตัว เพราะว่าหนูออกตัวช้า
ฮะ แล้วชนะได้ยังไง
ไม่ไม่รู้หนูไม่ได้อยู่ไม้แรกหนูอยู่แต่ไม้สาม
แลนส่งให้หมู่ทันบ่ล่ะ
อันก็4 คูณ 100หนูตีเสมอได้หนูแซงเขาไม่ได้แต่ตีเสมอได้
ขายาวๆว่าติ
ใช่แต่ว่า4 คูณ
บ่ค่อยได้ซ้อม
400อ่ะหนูแซงเขาได้สองคน
เนี่ย
เพราะว่าคนอื่นอ่ะเขาชอบเร่ง speed ตั้งแต่แบบรับไม้เลยไงแต่ว่าหนูอ่ะเก็บแรงไว้ก่อนแล้วค่อยไป
<laughs>
speed ตอนท้ายเพราะคนส่วนใหญ่ แบบแต่ละคนที่หนูเห็นอ่ะทุกคนแบบนอนหมดเลยแบบไปถึงไม้อ่ะนอนราบหมดเลยไม่ก็เป็นลมไปเลยเพราะว่ามัน400 เมตรไงรอบสนามรอบนึงอ่ะ
อืมเราค่อยๆออกตัวไปเรื่อยๆใช่ไหม
แต่ว่า ใช่แล้วพอเขาหมดแรงเราก็ค่อยแซง
อืมนี่
ก็เลยแซงได้
เจ๋งก็เลยได้ที่
ได้ที่หนึ่งกับที่สอง
หนึ่งกับที่สอง
400 เมตรได้ที่สองเพราะว่าไม้สุดท้ายพี่เขาหมดแรงพี่เขาวิ่งมาหลายรายการมากอะทุกรายการของมห้ามห้ามหกอ่ะ
โอ้ดีตัวบช็อก
ใช่
มันช็อกได้นะ
รายการสุดท้ายแล้ว
เสร็จยังกีฬาสีโรงเรียน
จบแล้วจบเมื่อวาน
อืมสนุกปะ
ก็สนุกอยู่แต่มันก็
แล้วมีหนุ่มๆให้กรี๊ดไหม
ไม่มี
อ่าเสร็จแล้วก็ไปหาอาบน้ำเด้อจะได้อย่านอนดึกหลายขอบตามันดำพักผ่อนแล้วจะได้ตื่นเช้ามาแล้วก็ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง
เล่น เล่นแต่เกมอยู่บ้าน โอ้ยหนูออกเดินขี้คร้านออกแล้ว
อืม
ก่อนไปเรียนน่ะหนูวิ่งอ้อมน้องตะมูไง
อืม
เออ
ดีแล้วแหละจะได้ตัวสูงๆอืม
มันก็เลยวิ่งได้ไงมันก็เลยไม่เมื่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ปวดเหมือนเดิมเพราะว่าหนูวิ่งวันเว้นวัน
จะได้ตัวสูงๆเดี๋ยวอังเปาอาบเสร็จแล้วป้าไปอาบก่อนเด้อออมค่อยอาบ
มันก็สูงพอแล้ว โอเค
ปิดไฟครัวนำเด้อไฟข้างนอกนี่บ่ต้องปิดก็ได้มันจะมืด
โอเค
<laughs> อะไร <laughs> ไปไหนคะ
ไปนอนค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
เย้
เอาน้ำไปให้น้ำแน่ขวดหนึ่ง สวัสดีแล้วบ่แม่นเต
เอาเหรอ
อืม อืม ไม่เป็นไรสวัสดีอีกสวัสดีแล้วสวัสดีอีกก็ได้ค่ะ ไปแล้วอังเปาไปนอนแล้ว
เกิดใครคะเนี่ยเอาไปนะคะ
ทำอะไร <laughs> ทำอะไรแล้วทำไมไม่ขึ้นมาเตียงดีๆล่ะ
ไอ้ฉัด ไม่เอา
อืม
เล่นโลบูดไม่ถนัด
นะได้เวลานอนแล้วค่ะสำหรับคืนนี้ก็จะเตรียมตัวนอนกันอ้าวลืมถามเรื่องกีฬาสีเลยคือบ่ได้ลงแข่งอิหยังนำเขาเลยบ่
ก็บ่เก่งอย่างเลย
แล่นได้อยู่นะ มันเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้ความสามารถ
เคย
ทำไม
ใช้หนูเคยลงแข่งวิ่งสีเหลืองตอนมไหนนี่แหละวิ่งแพ้ วิ่งไม่ได้
วิ่งแพ้
วิ่งผ่าน อยู่ไม้สุดท้ายมั้ง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย มันมีคนชนะมันก็ต้องมีคนแพ้ป่ะเราเสียสละไหม
มัน ไม่ หนู ทำไม่ได้
อืม วิ่งออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งก็ไม่ได้ มันไม่จะเตะบอลก็ไม่เป็น
ลงกีฬามันจะทำให้เราสูง
ไม่เป็นไรหนูดึงข้อเอา
แล้วไปเชียร์อ๋อมแอ๋มไหม
ไม่
ทำไม <laughs> ทำไมไม่ไปเชียร์บ้างให้กำลังใจบ้าง
มันได้ที่หนึ่งอยู่ไม่เป็นไร
อืม
มันวิ่งผลัดได้ที่หนึ่ง
เออ
มันวิ่ง4x400ด้วยแล้วก็วิ่ง
อืม
4x100
อืม
แล้วมันก็ได้ที่หนึ่ง
ลูกกีฬาสีไปอยู่ไหน
หนูอยู่ทุกที่เลย หนูอยู่โรงอาหารหนูอยู่แต่โรงอาหาร
เหรอ
แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก
อืม ก็ซื้อก็ไม่ได้ว่า
ก็นั่งเฉยๆไม่ซื้อ
แต่อยากให้ซื้อของที่มีประโยชน์กินไม่ค่อยอยากให้ซื้อน้ำหวานน้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลม
ไม่ได้ซื้อเลย
สรุปว่าไม่ต้องซื้ออะไรกิน
ใช่หนูไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยหนูนั่งตรงนั้นแล้วก็นอนตรงนั้นอย่างเดียว
เออ
ออมแอมมันก็ นอนตรงโรงอาหารนั่นแหละตรงโต๊ะใช่ไหมก็นั่งกันเป็นกลุ่มๆออมแอมมันก็เอาผ้าห่มไปด้วย
อ่า
แล้วก็เอาไปเอา
ผ้าห่มไปโรงเรียนเหรอ
ใช่ผ้าห่มเน่าของมันอะ
อืม
แล้วก็เอา เสื้อกันหนาววางของหนูด้วยของมันด้วยเสร็จแล้วมันก็ เอาผ้าห่มมาคลุมหน้ามันแล้วก็ นอนเลยนอนโต๊ะยาวเลย
จบแล้วใช่ไหมกีฬาสีอ่ะ
จบแล้ว
แล้วสอบเดือนไหนอ่ะ
ใกล้สอบแล้วแหละ หนูอ่ะไม่รู้ทำไมถึงมาตั้งชื่ออันนี้ว่าเข่งเค้ง
อืม
ไม่รู้ทำไมแต่พอแล้วมันมีวันนึงใช่ไหมเราก็ไปดูคลิปวัยเด็กหนูก็เห็นแม่แล้วอังเปาจะได้ไปเข่งเค้งกินนมจะได้ไปเข่งเค้งหนูก็แบบ เข่งเค้งเฮ้ยมันเป็นศัพท์ที่หนูได้ยินมาตั้งแต่เด็กนี่นามันไม่ใช่คำที่หนูสร้างขึ้น
<laughs>
มันสืบทอดรุ่นต่อรุ่น หนูไม่รู้มาก่อนเลยเข่งเค้งคืออะไรแต่หนูเห็นอันนี้หนูนึกถึงแบบคำว่าเข่งเค้ง
อ่า
หนูก็เลย
ถ้าหนูเข่งเค็งมันแปลว่านอนหนูรู้ใช่ไหมว่าเข่งเค็งแปลว่านอน
ตั้งชื่อให้มันว่าเข่งเค้ง ก็แม่บอกก็เปิดคลิปตอนเด็กแม่บอกว่าอัมพอรีบกินนมเลยจะได้เข่งเค้งแล้วเข่งเค้งหนูก็เปิดคลิปดูแม่ก็อยู่ตรงนั้นหนูก็แบบอ้าวเข่งเค้ง มันคืออะไรแม่ก็บอกเข่งเค้งก็คือนอนไงแม่จะพาไปนอนกินนมเสร็จแล้วก็จะไปนอนอุ้ยหนูไปเป็นสตาฟหน้าหนูแหล่เบิด
หนาดำก็ไม่ทาครีมกันแดดนะแม่บอกกี่ครั้งแล้วให้ทาครีมกันแดดบ้าง
หนูไม่ได้ทาย
ทาแป้งบ้างไปโรงเรียนนะปล่อยให้หน้าเขียวปืดไปโรงเรียนดูไม่ได้เลย
เอ้ยแต่
อืมแล้วมีหนุ่มมาขอไลน์ไหม
ว่ารุ่นน้องเรียกหนูว่าน้องนะ
แล้วมีหนุ่มมาขอไลน์ไหมเนี่ยเปลี่ยนเรื่องมี
ไม่มี หนูไม่ หนูนั่งอยู่แต่โรงอาหารใครจะมาเห็นหน้าหนู
<laughs> อยู่มห้าแล้วเนี่ยนะไม่มีหนุ่มเลยอ๋อไม่มีใครตรงสเปค
แม่ หนูจะบอกว่ามันมีตอนวันหนึ่ง วันหนึ่งน่าจะวันสุดท้ายของกีฬาสีนั่นแหละเมื่อวานก่อนนั่นแหละ หนูอ่ะ เลิกเรียนแล้วใช่ไหมหนูก็ไปซื้อส้มตำมากินแล้วก็เดินไปซื้อน้ำแดงโซดาน่ะ
อืม
เดินไปซื้ออยู่ร้าน หน้าโรงเรียนทีนี้ มันก็จะมี ผู้หญิงสองคนก็มาซื้อด้วยเหมือนกันเขาก็เดินมา ซื้อ แล้วเขาก็คุยกันสักพักเขาเห็นส้มตำหนูเขาบอกว่าอุ๊ยของน้องเขาน่ากินจังทำไมเราซื้อไม่เห็นน่ากินเหมือนของน้องเขาเลยแล้วเขาก็มาถามหนูว่าไปซื้ออยู่ร้านไหนหนูก็บอกว่าอ๋อซื้ออยู่ร้าน สามค่ะคือมันจะเป็นร้านหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงไป20ร้านใช่ไหมล่ะ
โอ้โห20 ล้านเลยเหรอ
มันไม่เยอะนะ
อ๋อ20 ล้านเนี่ยนะไม่เยอะ
ก็นั่งก็ยืนต่อแถวนานอยู่ดี
อ๋อเหรอ
คนมี3,000นะ
อ่า
ใช่นะเขาก็ถามหนูแล้วหนูก็บอกว่าไปซื้อยำเขาก็อ๋อเขาบอกเขาถามว่าสั่งตำอะไรตำ ตำป่าใช่ไหมหนูบอกอ๋อไม่ใช่ค่ะตำซั่ว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคทีหลังเดี๋ยวนี้จะสั่งตำซั่วแล้วแล้วก็ยืนคุยเล่นกันนั่นแหละแต่ไม่รู้จักกันนะ
อืม
แล้วหนูก็แล้วเขาก็เรียกหนูว่าน้องแล้วหนูก็เรียกเขาว่าพี่ด้วย
อืม
แล้วสักพักหนูหันไปเห็น ตรงป้ายชื่อมันจะมีจุดใช่ไหมปักจุดบอกระดับชั้นใช่ไหมของน้องเขาอะเป็นสีแดงหนึ่งจุดซึ่งมันคือมสี่
อืม
แล้วหนูก็แบบ เอ๊ะ ทำไมเขาเรียกเราว่าน้องหวะ แล้วแบบว่า ลองถามดีไหม
เออทำไมถึงเรียกว่าน้องทั้งๆที่มสี่อ่ะชุดมปลายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเขาจะคิดว่าอังเปาอยู่มอะไร
หนูใส่เสื้อกีฬาสี
อ๋อ
มันไม่มีจุดใช่แล้วน้องเขาก็ใส่เสื้อกีฬาสีเหมือนกันแต่อีกคนนึงอ่ะ
อ๋อ
ใส่เสื้อของโรงเรียน
อืม
หนูก็เลยแบบอ๋อเขาอาจจะยังไม่ได้ปักจุดเหมือนกันก็ได้ก็เลยคิดว่าอ๋อเขาอาจจะยังไม่ได้ปักจุดจริงๆแล้วเขาอาจจะอยู่มห้าหรือไม่ก็มหกหนูก็เลยถามไปเลยอันนี้พี่อยู่มอะไรคะ
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่า อยู่มสี่ค่ะหนูก็แบบหบ ห
<laughs>
นูทำไหนอ่ะ แล้วเขาก็บอกอ้าวทำไมคะเป็นเพื่อนกันเหรอ หนูก็แบบ แล้วเขา
ทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ทำหน้าอย่างนี้เลยแล้วเขาก็บอกว่าเอ้าเป็นมห้าเหรอคะหนูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะน้องเขาบอกว่าพี่หน้าเด็กมากเลยค่ะแล้วตอนนั้น
มันจะไปแก่อะไรเด็กน้อยมสี่มห้ามหกมันไม่มีหน้าแก่หรอก
น้องเขาสูงกว่าหนูอ่ะ
อังเปาเตี้ยไงเรื่องของเรื่องอะตัวเล็ก
ใช่แล้วหนู ใช่แล้วหนูก็มัดผมเพื่อนมันก็ถักเปียแกะให้หนูด้วยแล้วก็เลยเหมือนน้อง
อ่า
แล้วเขาตัวสูงกว่าหนูเขาน่าจะเป็นนักกีฬา
อืม <chuckles>
เขาใส่เสื้อนักกีฬาด้วย
เขาสวยไหม
จำไม่ได้แล้ว
อืม
สวยอยู่แหละ
<chuckles> อืมแล้วทีนี้อังเปาบอกเขาว่าอยู่มห้าแล้วเขาว่ายังไง
ตลกตลกมาก เอาก็คุยกันปกตินั่นแหละก็ถามว่า
อ่า
อ้าวน้องอยู่มสี่ทับไหนน้องเขาบอกว่าน้องเขาอยู่4/5กับ4/13 4/13นี่ห้องท็อปเลยเด็ก
อืมฮึ
อืม
อังเปาก็ท็อปแหละ
หนู ใช่แล้วเขาก็ถามหนูเหมือนกันหนูก็เลยบอกว่าอ๋อหนูก็อยู่5/11
อืม
แล้วมันบังเอิญมากน้องเขาอะอยู่สีม่วงหนูอะอยู่สีเหลืองซึ่งน้องรหัสหนูก็อยู่สีม่วงเหมือนกัน
อืม อืม
4/11อะแต่ว่าพี่รหัสของน้องอยู่สีเหลือง
อืมฮึ
4ทับ5/5กับ5/11
อืม
เย้ จบ
เข้าไปได้ยังไงห้องเออังเปาเนี่ย
ไม่รู้
แล้วสอบได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
จริงๆเหมือนจะมีบอกแต่จะไม่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
มันมีลำดับที่ให้เรียงด้วยใช่ไหม
น่าจะมี
อ๋อทำไมแม่ไม่รู้ว่าอังเปาได้ที่เท่าไหร่ล่ะ
หนูก็หนูหาไม่เจอ
หรอแล้วในห้องมีเกรดเฉลี่ยต่ำกว่าสามไหม
หนูไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่ได้บอกมันบอกแค่คะแนนของเราแล้วก็บอกว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่หลังสอบเสร็จ
มี อืม
หนูอยู่มี40มี39คนใช่ไหมหนูจำได้ว่าหนูอยู่30
<laughs> จริงเหรอ
30ตกไปตกไปหนึ่งอันดับ ตกไปหนึ่งหรือสองนี่แหละหนึ่งละมั้ง
จริงเหรอ
ใช่
30เลยเหรอ โอ้ยปวดใจ <laughs> แต่อย่างว่าแหละ
ปีที่แล้วปีที่แล้วอ่ะหนูเกรด3.18ใช่ไหม
อืม อืม
3.18แล้วหนูอ่ะอยู่อันดับที่28หรือ29นี่แหละแต่พอมาปีเนี้ยน่ะเกรดหนู3.16เออไม่ใช่ปีนี้ดิ
อืม
หรือปีนี้เทอมที่แล้ว
อืม
เกรดหนูอ่ะ3.16แล้วหนูก็อยู่อันดับที่30เลย
<chuckles> อา โอ้โฮ ทำไมมาไกลจังเลย <chuckles> ก็อย่างงี้แหละอยู่ห้องเอ อยู่ห้องเอเนาะ
ใช่เพื่อนหนูเก่งมาก
อืมมันก็มีแต่เด็กเรียนเก่งห้องเอมันมี 3
เพื่อนหนูจะมีตัว top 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 เก่งๆเลยสองคนเก่งทุกวิชา
อืม อืม
แล้วสองคนเนี้ยคบกัน
อืม <laughs> ก็อย่างงี้แหละ
พากันเรียนแล้วก็เก่งกว่าเดิม
เออธรรมดาอย่างงี้แหละเขาเรียกว่า
ใช่
คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด
ใช่
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเขาถึงบอกว่าให้เลือกคบเพื่อนไง
เก่งที่สุดอ่ะจะเป็นเพื่อนผู้หญิง
ถ้าเราอยากเป็นแบบไหนให้เราเลือกคบคนแบบนั้นอืม
แล้วก็
แล้วเพื่อนจะพาไป
แล้วเวลาเรียนเขาก็นั่งคู่กันสองคนแล้วก็ยกมือถามครูฟิสิกส์อยู่สองคนนั่นแหละ
อื
ครูก็ปลื้มใจครูก็ชอบเดินไปหาโต๊ะนี้แล้วก็คุย
ม อืม อะฮะ
บอกสอนอะไรอย่างนี้
เหรอ
เพราะว่าเวลาเรียนฟิสิกส์ก็ครูแกก็อธิบายไม่ค่อยมีใครถามหรอก
และอังเปาไม่สงสัยอะไรเลยเหรอเข้าใจอะไรไหมถ้าไม่เข้าใจนี่กล้าถามครูไหม
ก็นั่งอยู่ข้างหน้าครูก็ถามก็ถามได้แต่ก็ไม่เข้าใจ
<chuckles> รู้ไหมพี่เอิร์ธเคยบอกแม่ว่าไง
ว่าไง
แล้วพี่เอิร์ธชอบยกมือถามครูนะชอบถามครู แล้วเขาบอกว่าคนถามอะโง่แค่ครั้งเดียวแต่คนไม่ถามอะโง่ตลอดเลยอันนี้คือเป็นคำพูดของพี่เอิร์ธตอนเป็นนักเรียนนะ
<laughs> ว้าว
คนนี้สุดยอดแล้วคือพี่เอิร์ธแบบบอกว่าที่ แบบเพื่อนหัวเราะอะเวลายกมือถามอะไรอย่างงี้เพื่อนชอบขำชอบแบบออกแนวแบบขำหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรายกมือถามอะ
ห้องหนูจริงๆก็ไม่มีอย่างนั้นหรอก
พี่เอิร์ธก็บอกว่าก็ช่าง เราโง่แค่ครั้งเดียวแต่พวกนั้นน่ะโง่ตลอด <laughs> ก็คือมันจะหัวเราะก็ช่างเราก็โดนหัวเราะเยาะแค่ครั้งเดียวเราก็จะเป็นคนโง่แค่ครั้งเดียวเฮ้ยมันได้
เพื่อนเก่งพี่เอิร์ธน่ะเพื่อนเก่งแต่เพื่อนแบบ
ถึงว่าดิ อืม <chuckles>
<laughs>
<laughs> แบบไหนทำไมต้องใช้หน้าตาสายตา <laughs>
<laughs>
เอา
เอา อธิบายไม่ถูกไหมคนเก่งแต่ว่าเพิ่นแบบบ่มักเว้า
อ๋อไม่ขี้อวด
ใช่ไหม
อืมเขาเรียกว่าถ่อมตัว
ไม่ขี้อวด เอาแล้วหนูก็ไปพูดว่าอย่างนี้กับพ่อแล้วพ่อก็บอกพ่ออวดเด้
อืม ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราประมาณพอดีพองาม
อุ้ย ตัวอะไร
เวลาหนูไม่เข้าใจอะไรหนูก็ถามปีนี้ก็ขยันขยันแล้วกันจะได้ขยับขึ้นมาหน่อย อยู่ห้องเอก็ลำบากอย่างนี้แหละเขา ลงคู่แข่งลงสนามแข่งลงลู่ก็ต้องวิ่งแข่งกับเขาอะ ทำไงได้ล่ะ ฟุกไปอยู่ห้องนั้นเอง อืม
ใช่ปะ
อืม เรียกว่าฟุกหรือความสามารถอะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยปัจจุบันก็ยังไม่รู้เลย
ขยันขยันไม่มีอะไรขยันไม่มีอะไรอันนี้ความขยันได้หรอก เนี่ยอย่างถ้าเราสมมติหนังสือเราขยันอ่านเหมือนเราขยันดูซีรีส์อย่างเงี้ยเราจะเก่งมากเหมือนเราดูซีรีส์เรารู้หมดเลยอุ้ยพระเอกใครนางเอกใครเรื่องเป็นมาอะไรยังไงเห็นไหม
หรือจะดูเยอะๆแล้วไปทำซีรีส์
อืม เนี่ย โอเคทำในสิ่งที่ชอบสนับสนุน
ไม่ต้องเรียนต่อแล้ว
<laughs>
ล้อเล่น
ไปเตรียมตัวนอนดีกว่า อ๋อมแอ๋มอาบน้ำยังดูบอกให้อาบน้ำนอนพักผ่อน โอเคค่ะวันนี้ต้อง bye bye วันนี้มาคุยเมาส์มอยเรื่องที่โรงเรียนให้ฟัง
นี่ต้อง
วันนี้รจนากับอังเปาต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนอนตื่นได้เงินหมื่น เอ้า นอนหลับได้เงินตื่นอ้า นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนค่ะ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เธอทำหน้าฉันทำเสียงมากเลย ให้เราพูดอะไรจะทำท่า
พูดว่า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าของรจนานะคะหมูฝอยหมูสวรรค์ขอบคุณทุกๆคำทักทายแล้วก็ทุกๆคำอวยพรให้รจนาแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ <laughs>